รอบ 16 คนสุดท้าย ซึ่งคนที่ชนะเนี่ยจะได้บายไปเลย ได้เข้ารอบ 8 คนสุดท้ายไปเลยนะคะ เราก็เชียร์แล้วผลออกมาก็เป็นอย่างที่ตั้งใจนะคะ น้องเมย์เนี่ยชนะไป ในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็พลันคิดไปถึงสีหน้าแววตาของน้องต่าย ว่าทำไมถึงมีน้ำตาคลอขนาดนั้น พอลองไปหาข้อมูลนะคะ ก็พบว่าทั้งน้องเมย์น้องต่ายเนี่ยแข่งด้วยกันมาตลอด ผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะ ทั้งคู่มีมิตรภาพที่ดีต่อกัน ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นไปได้ว่า อาจจะเป็นโอลิมปิกครั้งสุดท้ายของน้องเมย์รัชนก และก็จะเป็นโอลิมปิกครั้งสุดท้ายของน้องต่ายด้วย ก็ดันไปอินอีก เข้าใจอ่ะ เราก็รู้สึกถึงเส้นทางความลำบากของนักกีฬานะคะ ใครอยากไปส่งกำลังใจให้น้องต่ายไปได้ที่เพจนี้นะคะ